ปลูกผักชีในกระถางนะครับ ชีครับ ปลูกผักกาดในกระถางครับ ชีลาวครับ ผักกาดสร้อย ใบแมงลักครับ ผักอีตู ผักคะน้าครับ ขึ้นช่าย นี่ครับ ขึ้นช่าย ทั้งหมดก็คือปลูกในกระถางครับนี่ครับ นี่ครับ พื้นที่ที่มีแต่คอนกรีตแล้วก็ต้องทำแบบนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพครับ วันนี้ก็มาแนะนำการปลูก ผักในกระถางนะครับซื้อกระถางมา กระถางใบหนึ่งก็ซื้อมา ห้าสิบบาทนะครับห้าสิบ นี่ประมาณสิบกว่าใบนะครับซื้อมาก็สะสมแล้วก็ปรุงดิน ปรุงดินก็เอาดิน ดินร่วนที่ไปซื้อมาลดละสี่ร้อยก็มาผสมกับขี้วัวขี้ควายแล้วก็แกลบ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็มาปลูกหว่านเมล็ดพันธุ์ มีหลายชนิดครับที่ปลูกไว้ในบ้าน ประมาณนี้ครับ ก็ที่ปลูกอันแรกเลยก็จะเป็นเนี่ยครับผักคะน้า ผักคะน้าต้นเล็กๆครับปลูกนี่ก็ประมาณสัก หว่านก็ไม่ต้องทำอะไรมากหว่านเลยหนึ่งสัปดาห์ นี่ครับ หนึ่งสัปดาห์แค่ประมาณนั้นก็ขึ้นมาละ เราปลูกไว้ในกระถางปลูกง่าย นะครับรดน้ำทุกวันเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผักคะน้าหว่านเลยครับซื้อเมล็ดพันธุ์มาถุงละสิบบาทออกหมด ฝั่งนี้ผักอีตูครับใบแมงลัก แมงลักต้นเล็กๆก็ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ก็ออกนะครับอันนี้ข้างล่างนะครับด้านบนก็จะเป็น ผักหอมป้อมบ้านเราเนี่ยแหละครับผักชี นี่ครับผักชีนี่สองสัปดาห์ถึงจะออกออกยาก ออกยากนิดหน่อยนะครับปลูกในกระถางประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นผักกาดนะครับ รดน้ำเยอะๆครับ นี่ครับ นี่ ผักกาด การปลูกผักกาดก็เช่นเดียวกันประมาณหนึ่งสัปดาห์ แต่ผักกาดนี่ออกง่ายอยู่ประมาณสี่ห้าวันประมาณนี้ครับ ก็ออกเลย นี่ครับ ตัวนี้ขึ้นช่ายขึ้นช่ายก็ประมาณสัก เกือบสิบวัน ครับถึงจะออกนี่ออกเล็กๆครับ ในกระถางเช่นเดียวกันปลูกไว้กินครับ ประมาณนี้ครับ ขึ้นช่าย ก็รดน้ำทุกวัน ขึ้นช่ายออกยากนะครับ การเตรียมดินก็เช่นเดียวกันง่ายๆบ้านเรานี่แหละรดน้ำอยู่ตลอดเวลา นะครับ ก็เราก็ลองไปทำปลูกกัน ในกระถางครับนี่ครับ แบบนี้เลย ชีลาวนี่ครับอร่อยครับทำแกงอ่อม อันนี้ก็ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ก็ออกมา นี่ครับ ชี อ่าปลูกไว้หน้าบ้านบ้านใครที่ ไม่มีพื้นดิน แล้วก็ไปซื้อตัวตัวนี้แหละครับออกมา ซื้อกระถาง แล้วก็เอาดินซื้อดิน มาปลูกได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นด้านบนนี่ก็เป็นผักกาดสร้อย นี่ ชอบกินครับกับป่นกับแจ่ว ประมาณนี้เลย นี่ อันนี้ก็เป็นแมงลักอีกนะครับเป็นต้นแมงลักบักกี้ตูชอบกิน แกงอ่อมฝั่งโน้น ก็มีหอมต้นหอมมีถั่วครับที่ทำคลิปอยู่ครับ ผมทำคลิปตั้งแต่ปลูกตอนเริ่มต้น ตอนนี้ก็กำลังออกดอกแตกดอก ประมาณนี้ครับ มันกำลังออกดอก นี่ครับ ออกผลแล้วนี่ครับ กำลังทำคลิปให้ดูเป็นการเจริญเติบโตตั้งแต่ปลูกเริ่มต้นเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับ ตัวนี้ฝั่งด้านโน้นก็เช่นเดียวกันทำคลิปเช่นเดียวกันเป็นคลิปยาวๆที่เป็นการปลูกตั้งแต่เริ่มต้นคือมะระจีนตัวนี้เป็นมะระจีนครับกำลังขึ้น ตัวนี้ก็จะเป็นมะระจีนเช่นเดียวกันมะระที่เป็นมะระไม่ใช่มะระจีนเป็นมะระต้นเล็กๆลูกเล็กครับ ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นผัก พื้นบ้านเรา ประมาณ นี่ครับ วันนี้ก็มาแนะนำเรื่องของการปลูกผักในกระถางปลูกง่าย นะครับปลูกที่บ้าน พื้นที่มันมีแต่ซีเมนต์ฝั่งนี้ครับมีแต่ปูน เราก็ต้องประยุกต์ใช้ในเรื่องของการปลูกผักเอาไว้กินนะครับยก ขึ้นมา ประมาณนี้ครับดินก็ไปหาซื้อ รถหนึ่งผมซื้อตามบ้านนอกก็สี่ร้อย ดินแล้วมาผสมผสมกันกับ ปุ๋ยคอก แล้วก็ปรุงดินให้ เข้ากับการปลูกผักของเราครับวันนี้ก็เลย มาแนะนำเรื่องของการปลูกผักในกระถางสวยๆครับเป็นโชว์ได้ด้วยหน้าบ้าน นี่ครับ เป็นบรรยากาศที่ อยากให้ทุกคนลองไปปลูกกัน กระถางซื้อมาห้าสิบบาท นะครับ ก็ลองไปปลูกกันนะครับ วันนี้ก็ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ มาแนะนำการปลูกผักในกระถางแบบบ้านๆเรานี่แหละ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ การปลูกผักในกระถาง กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆครับ ก็ตอนนี้ก็ ในช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดก็ เป็นช่องที่มีสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาทุกแง่มุมยุค สี่จุดศูนย์ ด้วย นะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการค้าขายแบบบ้านๆ การทำอาชีพ การทำเยอะแยะมากมายครับ หลากหลาย ข้อมูลในนั้นเป็นสาระความรู้ดีๆ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ ครับผม สวัสดีครับ